บิสมิลลาห์ ชาย3คนที่ถูกขังอยู่ในถ้ำ รายงานจากท่านอับดุลลอฮ์บินอุมัรบินอันคอตอบรอฎิยัลลอฮุอันฮูเล่าว่าฉันได้ยินท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกล่าวว่ามีชาย3คนจากกลุ่มชนก่อนหน้าพวกท่านคือจากวงวานอิสรออีลหลงในการเดินทางกระทั่งได้พบกับถ้ำแห่งหนึ่งและพวกเขาก็เข้าไป แต่แล้วก้อนหินใหญ่ก็ตกลงมาจากภูเขาจนปากถ้ำถูกปิด คนหนึ่งในหมู่พวกเขากล่าวว่าจะไม่มีใครช่วยเหลือพวกท่านจากหินก้อนใหญ่นี้ได้นอกจากพวกท่านจะต้องขอดุอาต่ออัลลอฮ์ด้วยการงานที่ดีกล่าวคือใช้คุณงามความดีเป็นสื่อตะวัสซุลซึ่งหมายถึงการที่เราใช้สื่อกลางเพื่อนำไปสู่การใกล้ชิดอัลลอฮ์หรือการใช้สื่อต่างๆเพื่อให้อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงช่วยเหลือเราในเรื่องต่างๆ ดังที่อัลลอฮ์ได้กล่าวไว้ในอัลกุรอานส่วนต้นของอายะที่35ความว่า บรรดาผู้ศรัทธาจงยำเกรงอัลลอฮ์เถิดและจงแสวงหาสื่อไปสู่พระองค์ ชายคนหนึ่งจึงขอดุอาว่าโอ้อัลลอฮ์ข้าพระองค์มีพ่อและแม่ที่แก่ชรามากแล้วและข้าพระองค์ก็ไม่เคยให้นมดื่มแก่ใครก่อนหน้าท่านทั้งสอง ไม่ว่าจะเป็นครอบครัวหรือทรัพย์สินของข้าพระองค์ซึ่งหมายถึงทาส ครั้งหนึ่งข้าพระองค์ออกไปหาไม้ฟืนและเมื่อข้าพระองค์กลับมาก็พบว่าทั้งสองท่านหลับไปแล้ว ข้าพระองค์รีดนมเพื่อเป็นมื้อค่ำแต่ท่านทั้งสองหลับสนิทไปแล้ว ข้าพระองค์ไม่อยากปลุกท่านทั้งสองแล้วก็ไม่อยากให้นมนั้นกับใครก่อนหน้าพวกท่านด้วย ข้าพระองค์จึงรอโดยถือแก้วน้ำนมนั้นไว้จนกว่าท่านทั้งสองจะตื่นขึ้นมาในตอนรุ่งเช้า ทั้งๆที่ลูกของข้าพระองค์ร้องไห้สะอึกสะอื้นขอดื่มนมอยู่ที่แทบเท้าของข้าพระองค์ และแล้วท่านทั้งสองก็ตื่นขึ้นและดื่มน้ำนมนั้น โอ้อัลลอฮ์หากเรื่องดังกล่าวข้าพระองค์ทำไปโดยหวังในพระพักตร์ของพระองค์แล้วโปรดนำเราออกจากที่นี่ด้วยเถิด แล้วหินก้อนใหญ่ก็ขยับแต่พวกเขายังไม่สามารถออกไปได้ ชายคนที่สองขอดุอาว่าโอ้อัลลอฮ์ ข้าพระองค์มีหลานสาวคนหนึ่งที่ข้าพระองค์รักมาก โดยในอีกสายรายงานหนึ่งกล่าวว่าข้าพระองค์รักนางมากประหนึ่งความรักของชายคนหนึ่งที่มีต่อหญิงสาว และข้าพระองค์ปรารถนาในตัวนางแต่นางปฏิเสธ กระทั่งเมื่อถึงปีแห่งความแร้นแค้นนางได้มาหาข้าพระองค์และข้าพระองค์ก็ได้ให้เงินแก่นางไปจำนวน120 ดีนาร์แลกกับการร่วมหลับนอนกันแล้วนางก็ยินยอม กระทั่งเมื่อข้าพระองค์สามารถทำอะไรกับนางก็ได้ตามต้องการ ในรายงานอื่นกล่าวว่าเมื่อตัวข้าพระองค์ได้นั่งค่อมอยู่บนหว่างขาของนางนางก็พูดว่าท่านจงเกรงกลัวอัลลอฮ์เถิดและอย่าได้ถอดแหวนออกเลยนอกจากด้วยวิธีที่ถูกต้อง ข้าพระองค์จึงรีบลุกออกไปจากตัวนาง ทั้งๆที่นางคือคนที่ข้าพระองค์หลงรักมากที่สุด และข้าพระองค์ก็ทิ้งเงินทั้งหมดที่ได้ให้นางไปด้วย โอ้อัลลอฮ์หากข้าพระองค์ทำเรื่องดังกล่าวโดยหวังในพระพักตร์ของพระองค์แล้วโปรดนำเราออกจากสถานที่แห่งนี้ด้วยเถิด แล้วก้อนหินใหญ่ก็ขยับแต่พวกเขาก็ยังไม่สามารถออกไปจากถ้ำได้ และชายคนสุดท้ายก็ได้ขอดูอาว่า โอ้อัลลอฮ์ข้าพระองค์เคยจ้างคนรับใช้และข้าพระองค์ได้ให้ค่าจ้างกับพวกเขาทุกคนยกเว้นคนเดียวเท่านั้นเขาทิ้งเงินค่าจ้างของเขาและจากไป ข้าพระองค์จึงเก็บสะสมเงินค่าจ้างของเขาเอาไว้จนกระทั่งมันเยอะมาก แล้ววันหนึ่งเขาก็มาหาข้าพระองค์และพูดว่าโอ้บ่าวของอัลลอฮ์ขอค่าจ้างของฉันด้วย ข้าพระองค์บอกเขาว่าทุกสิ่งที่ท่านเห็นอยู่นี้คือผลจากค่าจ้างของท่านทั้งอูฐวัวแพะและทาส เขาพูดขึ้นว่าโอ้บ่าวของอัลลอฮ์อย่ามาล้อเล่นกับฉันนะ ข้าพระองค์จึงพูดกับเขาว่าข้าไม่ได้ล้อท่านเล่นเลย แล้วเขาก็เอาทรัพย์สินทั้งหมดไปโดยไม่เหลืออะไรไว้เลย โอ้อัลลอฮ์หากข้าพระองค์ทำเรื่องดังกล่าวนี้โดยหวังในพระพักตร์ของพระองค์แล้วโปรดนำเราออกไปจากที่นี่ด้วยเถิด แล้วหินก้อนใหญ่ก็ขยับอีกครั้งจนกระทั่งพวกเขาทั้งสามสามารถออกไปจากถ้ำได้